คือมันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะอะไรสร้างให้ อเมริกาหรือว่าและก็พันธมิตรอเมริกาก็คือ อิสราเอลนั่นแหละภาวะพะวนเพราะว่าการที่ฮิซบอลเลาะห์ซึ่งมีกำลังประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คน แล้วก็เข้าโจมตีดินแดนของอิสราเอลตามที่เขาเหมือนกับที่เขาประกาศเนี่ยนะครับ มันก็ต้องทำให้อิสราเอลเนี่ยก็ภาวะพะวน แล้วเขาสามารถจะตีตีเข้ามาถึงเมืองไฮฟาได้ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้น อิสราเอลก็จะต้องแบ่งกำลังแหละใช่ไหมครับที่จะออกมาต่อต้าน เออซึ่งถึงแม้ว่ากองกำลังจริงๆฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเมื่อเทียบกับกองกำลังของอิสราเอลเนี่ย จะมีความแตกต่างกันก็ก็ก็ตามแต่อิสราเอลก็ต้องแบ่งกำลังเมื่อแบ่งกำลังแล้วเนี่ย มันก็อาจจะทำให้มีการรบที่สูสี อิสราเอลก็กังวลในเรื่องเหล่านี้พอสมควรอันนี้คือการสร้างความภาวะพะวนให้แก่อิสราเอลในการทำสงครามครับวันนี้พอพูดถึงเรื่องตัวประกันเนี่ยผมขออนุญาตพูดประเด็นนี้สักสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อให้ให้เข้าใจคือเวลาเนี้ยสถานทูตอิสราเอลเนี่ยโดยทูตอิสราเอลเนี่ย ก็ออกมา ปฏิบัติการด้วยการเอาป้าย ชื่อหน้าคนที่ที่ที่ถูกจับเป็นตัวประกันติดตุ๊กตุ๊ก
อืม
ร้อยคันและให้วิ่งตระเวนทั่วกรุงเทพโดยเรียกร้องให้ให้คนไทยเนี่ยออกมาเรียกร้องให้ฮามาส
อืม
คืนตัวประกัน ผมอยากถามด้วยด้วยด้วยเหตุด้วยผลนะครับว่าการที่อิสราเอลมาทำอย่างนั้นเนี่ย เป็นการช่วยตัวประกันหรือซ้ำเติมตัวประกันกันแน่เพราะว่าอิสราเอลนี่เป็นคู่ขัดแย้งกับฮามาส และมามาปลุกระดมคนไทยมันเป็นการแทรกแซงกิจการภายในหรือไม่ซึ่งซึ่งควรจะต้องพิจารณาซึ่งเป็นมารยาททางการทูตแล้วก็ไม่พึงทำนะครับแล้วก็ถามว่ามีความจริงใจหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าเนทันยาฮูและรัฐบาลอิสราเอลเนี่ยไม่เคยให้ความสนใจกับอันตรายหรือว่า ชีวิตของตัวประกันเลยแม้แต่ตัวประกันของอิสราเอลเองเขาไม่ยอมแม้แต่จะหยุดยิงหรือว่าเจรจาแลกเปลี่ยนตัวประกันแล้วทูตอิสราเอลออกมาเรียกร้องให้ปล่อยตัวประกันนี่มันหมายความว่ายังไง จะมาเสี้ยมเราให้ให้ให้ ปฏิบัติตัว เบี่ยงเบนไปจากความเป็นกลางหรือไม่อันนี้กระทรวงต่างประเทศต้องไปพิจารณาดูนะครับว่ามันถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องก็ต้องเรียกทูตอิสราเอลมาตำหนินะครับว่าทำอย่างนี้มันไม่ถูกในแผ่นดินไทยเพราะประเทศเราเนี่ยเป็นประกาศเป็นกลางและก็อยู่ในความถูกต้องเสมอมาเราร่วมลงคะแนนเนี่ยหนึ่งในร้อยห้าสิบสามเสียงที่จะให้มีการหยุดยิงและและก็ปล่อยตัวประกันแต่การที่ทูตอิสราเอลมามาล็อบบี้อย่างนี้มามาแรลลี่อย่างเนี้ย ปลุกระดมอย่างเนี้ยมันมันไม่ใช่มติของสหประชาชาตินะครับ นะครับแล้วมันเป็นไปทางตรงข้ามคือไม่เป็นการหยุดยิงเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยและกระทรวงต่างประเทศเนี่ยควรจะต้องไป
อืม
ไปบอกอิสราเอลเลยแหละว่าให้ปฏิบัติตามมติสหประชาชาติและตัวประกันก็จะปล่อยมาเองแหละมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณยังระดมโจมตีและไม่ไม่มีการให้หยุดจริงเพื่อช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเนี่ย อันนี้มันก็ชัดเจนว่าคุณไม่ได้แคร์กับชีวิตของตัวประกันเลย การโจมตีอย่างนี้มีแต่ก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวประกัน และอีกอย่างหนึ่งผมก็พูดในฐานะที่ที่เป็นประธาน พี เอส ซี ที่เคยดำเนินการที่พยายามจะเจรจาช่วยเหลือตัวประกันเนี่ยตอนนี้เราก็คงต้องหยุดเพราะสถานการณ์มันแย่ลงแล้วก็ดูท่ากระทรวงต่างประเทศก็จะไม่ไม่ต้องการให้เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเจรจาตัวประกันเพราะท่านประกาศว่าท่านกำลังดำเนินตามขั้นตอนอยู่เพราะงั้นตอนนี้เราก็คงต้องขอยุติบทบาทลงนะครับเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ
อืมเอ๊ะแต่แต่ตอนก่อนก่อนปีใหม่เนี่ยอาจารย์เดินทางไปต่างประเทศใช่ไหมครับอันนั้นก็คือคุยคุยเรื่องตัวประกันก็คือประเด็นนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ครับประเด็นนี้
อืม
ครับ
อืม
ผมเดินทางไปเตหะรานเพื่อพยายามขอพบกับหัวหน้าสำนักงานของ ฮามาสประจำกรุงเตหะรานคือดอกเตอร์โกดูมีซึ่งมีส่วนสำคัญในการที่แล้วร่วมเจรจากับท่านท่านอาลีเพนที่ส่งไปนะครับ เพื่อเพื่อจะได้ขอให้เขาส่งตัวประกันซึ่งมันก็ได้ผลในช่วงนั้นเขาปล่อยมาตั้งสิบกว่าคน แต่พอปล่อยมาแล้วเนี่ยเราก็มี พฤติกรรมหลายอย่างที่ที่ทำให้เขาไม่สบายใจอย่างยิ่งเช่นใส่เสื้อชักธง อิสราเอลกับธงไทยเข้ามานะครับทั้งที่เขาเป็นคนปล่อยนะครับแล้วก็ ส่งตัว จากจากที่จุดที่เขาปล่อยเนี่ยเอาไปที่เทลอาวีฟแล้วก็ไปปล่อยตัวที่นั่นเนี่ย หลายอย่างมันเครดิตรวมทั้งเครดิตที่รัฐบาลไทยให้เนี่ยก็ให้กับอิสราเอลก่อนเพื่อนเลยก่อนที่จะมาพูดถึงคนอื่นแต่ก็ไม่ได้ให้เครดิตกับภาคเอกชนหรือว่า กรณีที่ท่านวันนอร์ ใช้เครดิตของท่านส่งอาลีเพนไปเจรจาเนี่ยทุกประเทศก็ไม่ให้ นะครับเครดิตเลยแล้วก็คิดว่าการเจรจาระหว่างรัฐบาลเนี่ยมันได้ผลเพราะฉะนั้นณจุดนี้เนี่ยโดยท่าทีอันชัดเจนของกระทรวงต่างประเทศที่คงไม่อยากให้ภาคเอกชนหรือว่าโดยความสัมพันธ์ส่วนตัวอย่างเช่นของอาจารย์วันนอร์มามีส่วนยุ่งเกี่ยวเราก็จำเป็นจะต้องยุติบทบาทครับ
ทีนี้สถานการณ์ณฉนวนกาซาตอนนี้เป็นยังไงครับอาจารย์เอาณนาทีปัจจุบันเลยครับ คือเราได้ยินว่าประมาณสักเดือนที่แล้วก็ถือว่าแย่แล้วนะฮะ
ก็ค่อนข้างคับขันนะครับเพราะว่าขาดแคลนอาหารและก็น้ำดื่ม แล้วก็เวลานี้ก็เริ่มเกิดโรคระบาดคือโรคท้องร่วงนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ประชาชนชาว กาซาต้องล้มตายด้วยโรคท้องร่วงอีกก็ได้นะครับเพราะว่ามันมันขาดยารักษาโรคแล้วก็ทุกโภชนา น้ำสะอาดก็ไม่ค่อยจะมีดื่มซึ่งอันนี้มันเป็นการขัดหลักการมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับ แต่ว่าทางทูตอิสราเอลก็พยายามมาเบี่ยงเบนพูดแต่ถึงวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดตุลาที่ผ่านมา ซึ่งก็ต้องพิสูจน์กันนะครับว่ามันมีความเสียหายร้ายแรงขนาดไหน แล้วก็เท่าที่ผมทราบมีข้อมูลบางประการเนี่ยบอกว่า เหตุที่คนอิสราเอลเสียชีวิตมากเนี่ยก็เพราะว่าหน่วย ไอ ดี เอฟ นั่นแหละคือกราดยิงทั่วไปหมดโดยขาดสติเพราะว่ามองอะไรก็เป็นฮามาสหมดนะครับ ทั้งๆที่คนอิสราเอลไม่ควรจะเสียชีวิตมากเท่านั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาอันนี้ก็ต้องพิสูจน์เหมือนกันว่า คนไทยที่ส่งไปน่ะส่งไปในจุดเสี่ยงภัยใช่หรือไม่นะครับเจตนาให้เราไปอยู่ในจุดเสี่ยงภัยและขณะเดียวกันก็มีคนไทยบางคนหรือไม่ ที่ไปสมัครเป็นทหารรับจ้างอันนี้ข้อมูลนี้ผมได้คุยกับท่านทูตอิหร่านท่านก็ให้ ให้ข้อมูลมาบางประการดังนี้ด้วยครับ